Sister and Brave Sound. Number one, the illest collaboration. Let's get it started.
I wanna rock, I wanna rock, I wanna rock. Rock it like this, rock it, rock it like this, rock it like this, rock it, rock it.
ค่ะตอนนี้นะคะหนำเตยอยู่ที่ ตลาดนะคะ ก็ตลาดที่นี่เนี่ยเป็นตลาดที่เรียกได้ว่าเขาจะมีพวก ปูตัวใหญ่ๆนะคะ รวมถึงกุ้ง lobster ด้วยแล้วก็ตลาดนี้ก็จะเหมือนตลาดบ้านเราค่ะ ก็จะมีของหลากหลายไม่ว่าจะเป็นพวกผัก รวมไปถึงของใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็เป็นตลาดที่ชาวเกาหลีเนี่ยเขานิยมมาที่นี่เดี๋ยวหนำเตยจะพาไปดูร้านปูที่หนำเตยจะไปทานนะคะเขาบอกว่าตัวมันจะใหญ่กว่าหน้าหนำเตยอีกเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ได้ คุณผู้ชมคะนี่คือปูที่ผมเตยบอกนะคะอันนี้เขาบอกว่ามันยังเป็นตัวเล็กๆอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวนี่ข้างในก็จะเป็นมีทั้งตัวนั้นเป็นตัวเป็นปูที่ตัวใหญ่ๆรวมไปถึงมี lobster อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ตอนนี้เป็นเทศกาลกินปู เนี่ย ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ มันไม่ได้มีแค่ปูค่ะ มันมีปลาไหลด้วย แล้วก็มีปลาต่างๆนะคะ ตลาดที่นี่จะค่อนข้างที่จะสวย แล้วก็ดูสะอาดกว่าบ้านเรานิดนึงนะคะ เพราะเขาจะมีตู้ปลาแบบ สวยๆเลย การบินไทยนะคะสัญลักษณ์ที่ก็คือเป็นสายการบินที่หนำเตยบินมานะคะ ก็ มีป้ายอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ทุกคนก็กำลังเลือกซื้อปูซึ่ง 10 กว่าตัวแล้วเป็นตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านเหมือนกับพวกไดโซะอะค่ะ60 บาท ก็จะประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนร้านขายของชำบ้านเรา
너 다시 돌아갈 일 없을걸. 날 붙잡지 마. Wanna be a fool. 초라한 둘보다 화려한 솔로가 좋아. 나 이제 더 쿨해질 거야.
Sister and Brave Sound. Number one, the illest collaboration. Started.
I wanna rock, I wanna rock, I wanna rock.
ตอนนี้นะคะหนำเตยอยู่ในร้านอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเจ้าปูตัวเมื่อกี้ที่เราสั่งเนี่ยนะคะ ตอนนี้เขาก็ แผ่เมตตาไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเขาจะต้องมาเป็นอาหารให้พวกเราอะนะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งในร้านกันค่ะ
웃기고 앉아있네. 무슨 사랑이 장난이니? 왜 자꾸만 맘대로 하는데? 네가 뭐 그리 잘났는데 내 맘 아프게 하니? 헛소린 집어치울래. 난 빌고 빌었어 니까 불행하라고. 속상해서 그땐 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 정말 그랬어. 난 빌고 빌었어 니까 망가지라고. It's party time, party time. 돌아보니 웃음만 나와.
คุณผู้ชมคะตัวเมื่อกี้นะคะที่ได้เลือกไว้นะคะ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเราต้องแผ่ส่วนกุศลให้เขาแล้วเพื่อที่เราจะได้ทานได้นะคะ อันนี้ก็คือสัพเพสัพพะอเวลาโหนตุ สาธุ ก็เดี๋ยวพี่เขาจะตัด ให้ทานนะคะ เพราะว่าจะทานอย่างนี้คงจะลำบากนะคะ นี่ก็เป็นผู้ร่วมทริปทั้งหมดในวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาถามแต่ละคนว่า ทานแล้วรสชาติอร่อยหรือเปล่านะคะ
Like iced tea. 괜히 갖다 버려 priceless. 세상의 반
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเขาก็ตัดปูมาเรียบร้อยแล้วลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
No, one thing straight. 핫보다 무서운 게 cool cool cool. 난 빌고 빌었어 니까 불행하라고. 속상해서 그땐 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 정말 그랬어. 난 빌고 빌었어 니까 망가지라고. It's party time.
เราลองกินดูนะคะ อร่อยมากๆเลย เป็นปูที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยทานมาเลยค่ะ อร่อยอร่อย คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าอาหารทั้งหมดนะ เรียบร้อย โรงเรียนเกาหลีหมดแล้วนะคะ อาหารแต่ละอย่างอร่อยไหมคะแม่
อร่อยมากๆเลยค่ะ
ถ้าถามไปเลยว่าอร่อยมากเหมือนกันถามคุณพี่อร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับ ถ้าไม่ได้กินก็เสียดายแย่เลย อร่อยสุดในโลกครับ แนะนำให้มาทานนะครับ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ พูดง่ายๆว่าทุกคนได้รับคำตอบเดียวกันนะคะ ว่าอาหารอร่อยจริงๆโดยเฉพาะปูที่พวกเราบินลัดฟ้าข้ามมาเพื่อกินปูอย่างเดียวเลยนะคะ ก็บรรลุวัตถุประสงค์แล้วเดี๋ยวกลับบ้านได้เลย เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูส่วนต่างๆของเมืองปูซานกันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็ทานไอศครีมเมลอนเขาบอกว่าเป็นของที่ขึ้นชื่อของปูซานมากๆนี่เรียกได้ว่าเราเป็นแก๊งไอติมกันหมดเลยตอนนี้ แก๊งไอติมเมลอนทานรสด้วยกันหมดเลยอร่อยมากค่ะอร่อยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ รอรถบัสนะคะ กำลังคิดกันอยู่ว่า จะขึ้นรถบัสหรือจะขึ้นรถไฟใต้ดินเพราะว่าขามาเนี่ยเรานั่งแท็กซี่มาแล้วใช่ไหมก็ขากลับเดี๋ยวเราหา วิธีว่าจะกลับโรงแรมกันยังไงนะเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวปาร์ตี้ริมชายหาดน้ำเตยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปาร์ตี้ริมชายหาดเนี่ยเขาเป็นยังไงนะคะจะเหมือนพัทยาบ้านเราหรือเปล่าก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะหนำเตยก็อยู่หน้ามอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ ฮายาบุสะนะคะ ก็ ไม่รู้ของใครก็ไม่รู้แต่ว่าเขาจอดอยู่หน้ามินิมาร์ทคนที่นี่นะคะคนที่ปูซานเนี่ยหนำเตยเห็นหลายๆคนเนี่ยเขาจะขี่บิ๊กไบค์กันค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะวันนี้ก็ได้ยินเสียงแว้นๆเหมือนเด็กแว้นบ้านเราเนี่ยเพียงแต่ว่าเป็นเด็กแว้นที่ขี่บิ๊กไบค์ไงก็10 กว่าคัน20 กว่าคันแล้วก็มีขบวนฮาร์เลย์ด้วยแต่ว่าน่าเสียดายที่เราถ่ายไม่ทันเพราะเขาเร็วมากก็เดี๋ยว อันนี้ก็ ATV คิดว่าเขาคง เอารถมาส่งของมั้งเพราะว่าในนี้มันเป็นตลาดอะค่ะแต่ตอนนี้ตลาดวายแล้ว ก็ใช้ริมชายหาดด้วยนะคะก็ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆเพราะตอนนี้ตลาดวายแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูปาร์ตี้ริมชายหาดกันค่ะ
회는 갖다 버려 priceless. 세상의 반반이 남자 너 때문에 난 울지 않아. 구차게 너를 잡거나 매달릴 일은 절대 no. Let you know one thing straight. 핫보다
ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้น รถบัสกันแล้วนะคะอยู่เมืองไทยอาจจะยังไม่ทำ Speed Up รถประจำทางสักทีก็มาปูซานเราก็ขึ้นซะเลยละกัน ก็ค่าขึ้นที่นี่ค่ะเขาจะเสียอยู่ที่ประมาณคนละ 20,000 ประมาณ 20,000 หรือ 2,000 วอน
만한 걸 없을걸. So cool, cool, cool. 여기저기 둘러봐.
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะหนำเตยก็อยู่บนรถบัสเรียบร้อยแล้วนะคะเรียกได้ว่าวันนี้เราเหมาลำเลยมีแต่พวกเราหมดเลยนะคะก็รถบัสคันนี้นะคะเรียกได้ว่าค่อนข้างซิ่งมากวันนี้ Speed Up เป็น Speed Up รถบัสนะคะแต่
เคยขับสายแปดที่บ้านเรามาก่อน
อ๋อใช่ <laughs> อาจจะขับรถเขียวๆว่าเรามาก่อนนะคะ ก็วันนี้ได้นั่งหลายอย่างนะคะทั้งแท็กซี่นะคะแล้วก็ รถประจำทางนะคะ แหมความรู้สึกนี่บอกไม่ถูกจริงๆอยากจะสัมภาษณ์คนขับรถนะคะแต่ว่าพูดกันไม่รู้เรื่อง ซิ่งดีค่ะสนุกดีค่ะ
날 붙잡지 마. Wanna be a fool. 초라한 둘보다 화려한 솔로가 좋아. 나 이제 더 cool.
우울해질 거야.
Sister and Brave Sound. Number one, the illest collaboration. Let's get it started.
I wanna rock, I wanna rock, I wanna rock.
Yeah.
Rock it like this, rock it, rock it like this, rock it like this, rock it, rock it like this, rock it like this, rock it, rock it like this, rock it like this, rock it, rock it like this. 웃기고 환장했네. 무슨 사랑이 장난이니? 왜 자꾸만 맘대로 하는데? 네가 뭐 그리 잘났는데 내 맘 아프게 하니?